เอาละสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับน้องซีอีกแล้วครับเมื่อวานอัดคลิปแล้วคลิปพังนะครับ2 วันก่อนอัดคลิปแล้วคลิปก็พังอีกนะครับก็ อัดใหม่ก็ได้มา ครับเราจะไปหัดยิงคนนะครับโอ้ยเมื่อวานแม่งยิงไปแบบเป็น10 ศพอ่ะเป็น10บอกเลยว่าเป็น10แต่แม่งพังโคตรเซ็งคือแบบอัดมาแล้วภาพแม่งค้างเว้ยค้างอยู่รูปเดียวเลยรูปเมื่อกี้รูปตรงหน้าทางหน้าก่อนหน้าเลือกตัวค้างอยู่หน้าน่ะแล้วแม่งก็ไม่ขยับไปไหนเลยแล้วโอ้โหอัดมาเป็นชั่วโมงอ่ะ2 รอบอ่ะพังหมดอ่ะโคตรเซ็งแล้วแม่งกว่าจะเข้าเกมได้แต่ละทีเข้าแล้วก็เด้งหลุดเข้าแล้วก็เด้งหลุดมาวันนี้เราจะมาวัดดวงกันว่าวันนี้จะหลุดหรือเปล่าจะให้ดูว่าเราไม่ได้โม้จริงๆเราเล่นจริงๆเพราะเนี่ย วิ่งจากนู่นอ่ะวิ่งมาเนี่ย ไกลชิบหง ไว้แล้ว อ้าว โล โล โอ้โอ้เดี๋ยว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  ใครยิงวะใครยิงวะยิงไปจังไหนวะ เฮ้ยมึงยิงไกลมาจังวะ ไม่ใช่ยิงไกลมาจังวะคือยิงมาไกลจังวะ โอเคตั้งแป๊บครับ เฮ้ย what โอ้ เปิดมาก็เอาเลยอ่ะ โอเค โหแล้วจะบอกว่าเล่นไปเมื่อวาน2 วันก่อนน่ะแม่งคือไม่ได้เป็นพรีเมียมไงก็ต้องเสียตังค์เกิด ทีละ20ทีละ20เนี่ยจาก500 600 700 800อ่ะเหลือแค่เนี่ยแบบโอ้โห อะไรขนาดนั้นน่ะ แล้วนี่เข้ามาก็ตายแล้วอะไรวะแล้วเมื่อกี้ยิงไป2 ดอกไม่ตายคือเลย เข้าหัวเลยนะเว้ยดอกนั้นน่ะทำไมไม่ตายงงไม่เป็นไรครับเราเข้าใหม่ได้ครับ ทำไมคนมันเยอะจังวะหรือว่าวันนี้เด็กเลิกเรียนกันแล้วปิดเทอมกันแล้วเหรอปิดเทอมกันแล้วใช่ไหมเลยมาเล่นกันดูขนาดนี้ไม่เป็นไรครับพี่น้องครับแล้วทำไมมาเราเข้ามาแล้วครับเกิดที่ไหนวะเนี่ยที่นี่ที่น้อย โอ้โอ้นู่นนู่นนู่นเห็นไรละ ไกลจังวะ ประมาณนี้วะ ไม่โดนโอเคครับโอ้แล้วยิงอย่างนี้ครับเปิดเผยตำแหน่งแน่นอนครับ เฮ้ยคือได้ยินเสียงคนเดิน อยู่ไหนวะ อยู่ใกล้ด้วย ไหนวะ แล้ววิ่งเข้าต้นไม้ครับ โอ้ ทางนู้นทางนู้นนู้นอยู่ไหนวะอุ้ยกระสุนเฉี่ยวหัวเมื่อกี้อุ้ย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  what what ยิงไปจากไหนวะ เฮ้ยไอสองปึกเมื่อกี้ยิงมาจากไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เฮ้ยเราจะต้องตายกี่รอบแล้วถึงจะเห็นตัวเขามันยิงมาจากไหนวะเมื่อกี้ What the What the What the เดี๋ยวถ้ารอบนี้เข้าเซิร์ฟดึงไปอีกแล้วเราตายอีกนะ เราไม่ยอม ไม่ยอมจริงๆ เราจะย้ายเซิร์ฟ <laughs> ย้ายไปเซิร์ฟสอง เซิร์ฟสองอาจจะเบเบกว่านี้ก็ได้ มาแล้วใหม่ คนเราต้องมีความพยายามเว้ยถึงแม้จะเสียไปเป็นร้อยแล้วก็ตาม คราวหน้ามันมีคูณ2คูณ3อะไรเดี๋ยวเติม เอาพรีเมียมมาหน่อยดีกว่าจะได้เกิดโอ้ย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  โอ้โอ้โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ sniper M200 ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ หลบหลังนี่ครับ อย่ายิงเรานะ อย่ายิงเรานะ เฮ้ยว่าไง sniper โยโย่แอบหลังกัน หวัดดีหวัดดีหวัดดีตีเปล่าเฮ้ยใครยิงกูอีกแล้ว
ดีป่ะ
ชนดิชนดิ
เลขอะไรเลขอะไร
19 19 19โอ้ย
เอานายเงือก
The fuck
นายหงายเงือกไปเลยอะนาย
เฮ้ยไอ้นี่มันฆ่าสามรอบแล้วเนี่ย The fuck มันเป็นใครวะ ยิงมาจากไหน ไม่ยอมฮะไม่ยอมฮะเราจะไม่ยอม เราจะไม่ยอมการกดขี่ข่มเหงแบบนี้เราจะเข้าไปอีกรอบนึงถ้ารอบนี้ไม่ได้จะย้ายเซิร์ฟจริงๆแล้วสัญญา แล้วทำไมหน้าพี่เขาเป็นอย่างนั้น <laughs> ไม่หน้าเป็นเขามองอะไรกัน เออโอเคดีดีดี ครับเข้าไปใหม่ครับเข้าไปใหม่ มันอยู่ไหนวะ ยิงมาจากไหนเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย รู้สึกตัวอีกทีคือตายแล้ว ถ้าเกิดรอบนี้ตายอีกต้องอุ้ยเสียงลั่น นั่นไงนั่นไง นั่นไง นั่นไงทำไมมันไม่ตายวะ มันไม่ตายวะ สี่ดอกแล้วนะสี่ดอกแล้วนะ ไม่ยิงมาจากไหนวะ หนีก่อน น่าจะติดตัววิงวิงอยู่มั้งเมื่อกี้ได้ยิงไม่ตายแล้ว ไอ้ที่มันยิงไอ้ที่ชื่อ OG อะไรนะมันยิงมาจากไหนวะ มันขาวเหรอหรือยังไง โอ้ยนัดเอ้ยอีกแล้ววะ ยิงมาจากไหนวะ พอ พอกูย้ายเซิร์ฟก็ได้ กูไม่สู้แล้ว หมดไปกี่ดอกแล้วเนี่ย มาย้ายเซิร์ฟก็ได้ครับ ไปเซิร์ฟ2ก็ได้ครับ <coughs> เซิร์ฟ1สู้ไม่ได้ครับไม่ไหวครับโดนยิงตายห่าไปกี่ตัวแล้วไปเซิร์ฟ2ก็ได้ หวังว่าเซิร์ฟ2คงจะไม่มีอะไรแบบนี้อีกนะครับ ยิงมาจากไหนไม่รู้เรื่องเลย คือไม่เห็นใครเลยอะ แล้วแบบบางทีก็ได้ยินเสียงบางทีก็ไม่ได้ยินเสียงใส่ที่เก็บเสียงเหรอ คือเสียงก็เปิดอยู่ไงประเด็นน่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันยิงกันอยู่ตรงไหนวะ
ช่วยเพื่อนหน่อยไอ้นายสามแยกไป
โอ้โห ไหนวะ
นายเพื่อนเรานายได้ไม่ตีกัน
โอ้โห นี่เสียงแบบเด็กน้อยมากๆครับ น่าจะเพิ่งเลิกเรียนกันมา กูหลบก่อน โอ้ยเสียงอะไรเหรอ
ไอ้สามแยกไอ้
สามแยกอะไรเหรอเฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ยนี่ไงเห็นเราแล้วเหมือนกัน
ตีกูมาดิ กูตีไปแล้วไอ้สัตว์ ไม่ขึ้นเหรอ
มันอะไรวะ
ไหนกดหมายค้างนี่ค้าง มึงยิงเพื่อนกูทำเหี้ยอะไร
ทะเลาะอะไรกันวะ โอ้โหคิม78945ทำไมกูไปเซิร์ฟไหนกูก็สู้เขาไม่ได้ วัดไม่อีกสักรอบนึงอีกสักรอบนึง ทำไมรู้สึกเหมือนเป็นการเสี่ยงดวงอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบเข้าไปแล้วจะเจอคนหรือเปล่าอะไรเงี้ย มา จะหมดแล้วนะจะหมดแล้วนะ GC เนี่ย จะหมดแล้วนะ อีกรอบนึงครับแต่รอบนี้ยังตายอยู่นะ กูจะไปเล่นเซิร์ฟฟาร์ม กูจะไม่สู้กับใครแล้วณจุดนี้ มาครับเข้าเกมมาแล้วครับหรือยังเข้าดิเข้าสักทีดิ เข้ามาแล้ว โอ้โห เกิดไหนวะเนี่ยหลบเข้าหลังบังเกอร์นี่ก่อนแล้วกัน โอ้แม่ง งานหยาบมากๆครับ อยู่ไหนกันวะ รอบนี้ยังดีหน่อยแบบเจอแบบที่แม่ง เฮ้ย น่าใช่คนปะวะใช่นี่หว่า ฮึบ โอเคไม่โดน โอ้ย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  ยิงไปจากไหนอีกแล้วเหลา ที่ไหนวะ ลงอย่างเนี้ย โอ้เขาส่องเราอยู่ครับเขาส่องเราอยู่ อยู่ไหนวะ ไม่เห็นใครเลยอ่ะ นี่ไม่เห็นใครจริงๆนะ แล้วนั่นเลงอะไรเรา อุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นคุยกันก่อนคุยกันก่อน โอ้ยกระสุนเฉียวหัว โอ้โหตรงนี้มันเห็น หลบยังวะเนี่ย โอ้ตรงนี้ก็โดนตรงนั้นก็มี โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห หัวลั่น ไปก็ได้ ไม่เล่นแม่งแล้ว
All that's left is a window to my soul. Come and get it.